สวัสดีจ้าจากช่องตาแว่นยายนงคนบ้านนานี่ยายนงกับมาอ่าวไร่เลอ่าวไร่เลด้านตะวันตกนี่ค่ะ มาอีกจุดหนึ่งทางนี้ค่ะ เป็นอ่าว ฝั่ง อีกฝั่งหนึ่งค่ะ อ่าวไร่เลฝั่ง ตอนนั้นยายนงก็อยู่ฝั่งพูนพูนพูนยายนงอยู่ฝั่งทางพูน มันไอ้มันจะบังกันตรงเกาะนี่นะคะตรงภูเขาตรงนี้ นี่อันนี้มันเป็น อ่าวไร่เลฝั่งตะวันตก น้ำใสนะคะ น้ำใสมากมากเลย เอฟ ซี น้ำใสใส น้ำใสหนาโล่งเรียนขนาดนี้ค่ะ ที่หลังก็ต้องมาพักที่อ่าวไร่เล กระบี่ ถ้าเขาบอกข้ามไปทางเกาะพีพี ฮะ ไอ้ยังตาแว่น ตอนนั้นก็อยู่ นะคะ นี่นี่ค่ะเป็นไอ้เกาะทั้งทั้งนั้น โอ้จะถ่ายให้เบิ่ง โอ้ย ตอนมาเออทางนั้นยายนงอยู่ฝั่งทางเหนืออันนี้บังค่ะภูเขาอันนี้บังไง ก็เลยต้องเดินอ้อมเดินอ้อมมานี่ค่ะ เดินอ้อมเดินอ้อมมาฝั่งทางนี้นะนี่ นี่ค่ะ จะมีเรือบริการค่ะ ใครจะออกจากฝั่งไปชมจุดใดจุดใดก็ต้องเหมาเรืออันนี้ค่ะ นี่ต้องเหมา
ลายเล
เหมา อันนี้หาดหาดลายเล จะออกไปอันนี้ฟังไปเบิ้งจุดใดก็ต้องเหมาไปนะค่ะนี่ นี่เรือบริการ อันนี้อันนี้อันนี้ ค่ะ มันมันบังแค่เขาลูกนี่ค่ะเขาเขาลูกนี่แหละบังตอนนั้นยายนงอยู่ฝั่งทางคน เอ่ออันนั้นอยู่ด้าน อ่า ตะวันออกตอนยายนงไปครั้งแรกเนี่ยอันนี้หาดไร่เลฝั่งตะวันตก นี่ค่ะ นี่มันจะเหมาเหมาเรือไปดูเกาะต่างๆหลายๆจุดนะคะ ค่ะ นี่เป็นฝั่งตะวันตก นี่ก็จะเป็น ร้านอาหาร เป็นร้านอาหาร อึ๊บ เดี๋ยวยายนง อึ๊บ ลงไป ฝั่งตะวันตก มันก็จะ มีสระว่ายน้ำให้ เดี๋ยวยายนงพามาเบิ่งส่ำนี้ก่อนสวัสดี